So powerful, man, so powerful. 6, 7 games. Wow. Young, young. We also young by heart, no?
ใช่ young by heart. Next week you come on Thursday again? Tuesday. Maybe you can come with your friend นะ Tuesday นะ
Stay here.
Yeah, he told me that every Thursday now he will be here at Bible Bar.
ยกหนึ่ง
แกหยุดอยู่ แกไม่หยุด
Last Tuesday, next Tuesday.
Next Tuesday you free, right?
Very good. I need two rackets. Like two strings.
Yes, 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 yes. Be careful,
อื้อหือ
เติมพลัง
แล้วเดือนหน้าพักร้อนไหม
เลยนะคะ
เดือนหน้า
เดือนธันวาเหรอคะ
พักร้อนกันไหม
มีค่ะแต่ว่าหนูพักร้อนคริสต์มาสเลยพี่คริสต์มาสเลยอ่ะ
อ๋อเหมือนกันผมก็ประมาณ
ใช่ใช่
อืมอืม
ก็คือเรียกว่าหยุดตามฝรั่งอ่ะเพราะว่าหลังจากที่ฝรั่งเขาหยุดกันก็คือเราหยุดเหมือนกันหยุดตามเขาเลย
อืม
ใช้พักร้อนหมดไหมคะพี่ปืนปีนี้
ก็ carry over 5 วัน
อ๋อ carry อีกแล้ว5 วัน carry ไปเรื่อยทุกปี
5 วัน
<laughs> ทบไปเรื่อยทบไปเรื่อยนะ
มันมา มันมาสะดุด ช่วงปีสองปีที่ผ่านมาเนี่ยมันบวกพิเศษมา5 วัน
อ๋อครบรอบ 25 ปี
เลยครบ 25 อืม แล้วมันก็ทบเรื่อยๆมัน
แล้วแสดงว่าปีนี้พี่ก็ใช้อ๋อปีนี้ได้พิเศษอีก5 วันแล้วก็ไป30 วันปะ
คือ
ตั้งแต่ปีก่อนนู้น
คือปี ตั้งแต่ปีก่อนนู้นอ่ะ
อืม
เราได้20เฮ้ยเราได้15 วันเนี่ย
20 max 20
20 เราได้20เสร็จแล้ว ตั้งแต่ปีนั้นน่ะ
บวกพิเศษอีก 5 วัน
ตั้งแต่ปีนั้นน่ะทบ5 วัน
อ๋อมาเรื่อย
มาเรื่อยๆก็กลายเป็น25 25 25ตลอด
สะสมสะสมตั้งแต่ครั้งนั้นมาเรื่อยเลยนะ
เพราะว่าอย่างเนี้ยพฤศจิกาเนี่ยก็คือไปไหนไม่ได้ ถ้าดาวอะไรอย่างเงี้ยอืม
ค่ะค่ะใช่ แต่นี่เราคือ start up เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะวันนี้
ยัง
อ๋อเหรอคะ
ยังเหลือ แต่เป็นของ production เขาละ
อ๋อเป็นค้างของ production แล้ว
ของ ขึ้นได้ไม่100%อ่ะเขาขึ้นได้บางส่วน
ค่ะ ก็น่าจะร้อยพรุ่งนี้
ก็น่าจะนะมันติดที่ stream จาก Air Liquide ด้วย เขาติดปัญหาอยู่
ค่ะ แต่เสาร์อาทิตย์นี้พี่ก็ไม่ต้องเข้ามาดูงาน shutdown แล้วใช่ไหมก็คือจบงานของฝั่ง technical แล้ว
ก็ มันมี ต้องดูพรุ่งนี้อีกวันหนึ่ง
อืม
เพราะว่าพรุ่งนี้ถ้าสมมติว่า ไม่มี สตาร์ทมาแล้วไม่เจออะไรอ่ะ
อ่า
เออก็โอเคแล้วก็หรือเจออะไรไม่เยอะก็ให้ทีมงานดูแลได้
ภาวนาให้สมบูรณ์นะพี่ <laughs> วันเสาร์จะได้ไปตีแบดได้ โอ้วันเสาร์ที่ผ่านมาทั้งเสาร์ทั้งอาทิตย์เลยคนเยอะมาก
เหรอ
คือมีแต่คนใหม่ๆมา
อืม
เหมือนกับว่าแบบ สนามกีฬากลางเขาปิดช่วงนี้ แล้วเพื่อนพี่ปัดอ่ะเพื่อนพี่ปัดกับพี่อีทที่เขาตีกันที่สนามกีฬากลางอ่ะ
อืม
คือปกติเขาตีกันที่สนามกีฬากลางเนาะเขาก็เลยย้ายมาเล่นด้วย
อ๋อ
ที่มอซ่า
เขามีงานกีฬาใช่ไหม
ใช่ค่ะเขามีงานคัดตัวนักกีฬาจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยประมาณอารมณ์ประมาณนั้นอ่ะ
มีแข่งกีฬานักเรียน
กีฬานักเรียนเหรอ
กีฬานักเรียนของตากสินเขาอ่ะ
อ๋อตากสิน
เขาเหมาสนามไหนอะพี่นก
เอาอะ
เขาเหมาสนามไหนเล่นนะครับ
ไม่รู้อ่ะแต่พี่เข้าใจว่ามันเป็นพวกงานคัดตัวนักกีฬาแบบ
มันเป็นงานกีฬา
จังหวัดไหมหรืออะไรสักอย่าง
กีฬาภาคเลยครับ
เอออะไรของเขาอะอะไรอย่างนั้นอะอะไรอย่างนั้นอะ
มาจากหลายจังหวัดอยู่มั้ง ของตากสินเขา
เห็น
อ๋อเหรอ
รถจอดสองข้างทางเลยอะสุขุมวิทอะ
เยอะเลยใช่ไหมคะเออเออเออ เห็นเขาบอกว่ามีจนถึงเกือบเกือบสิ้นเดือนอ่ะ
โอ้โหสิ้นเดือน
เดือนหนึ่งเต็มเต็ม
ใช่ เดือนหนึ่งอ่ะประมาณเออประมาณนั้นนะคะ
เหรอ
มันเป็นงาน
ใช่ใช่
นี่มันยิ่งกว่าซีเกมอีกนะ
นักเรียน ม.6 อ่ะพี่
เอาลูกใหม่เหรอ
ถึงม .6 นักเรียนอ่ะ
นานกว่าซีเกมอีกนะฮะ
ไม่เข้าอีกเหรอ
เอาลูกมือสองใช้ไปก่อน
มีลูก
ลูกมือสอง
อุ้มสั่งเท้าอุ้ม
คุณสั่งเท้า
เนี่ยมันยังดี
ใส่ไปไหนอะ
อุ้มสั่งเท้าลูก
ใช้ก่อน
อุ้มสั่งเท้าแต่ตีก็ได้ไหม
มันเป็นลูกดูดิมันเหมือนใหม่มากนะมันดีมากเลยนะ
ไม่ได้เก่งเลย
นี่ก็ยังดีนะ
ไม่ไหวแล้วเหรอ
นี่เอออันนี้เอาไปเก็บไว้สำรองก็ได้เอา
นี่ไง
มันมีหลอดหนึ่งที่นกให้ผมวันนี้
ที่ ชวนเขากิน
ค่ะ เอา
เราเป็น
อาหารเสริม
เดี๋ยวเอามารวมกันเดี๋ยวค่อยเอามารวมกันอุ้ยโทษโทษ
อ๋อ
เดี๋ยวเอามารวมกัน
โอ้ย
อันไหนอะคะพี่อันนี้เหรอ อ๋อเนี่ยเดี๋ยวรวมกันใหม่
วาง
ไม่ใช่อันนี้ของเก่า อันนี้ของเก่า ไม่อันนั้นคือลูกที่หนูบอก
อืมใช่ อันนี้แหละอันนี้ไม่หลอดนี้ก็หลอด
ใช่ อันนี้ก็ลูกเก่าที่หนูให้พี่ไว้นั่นแหละเมื่อวานนั้น
ได้
แต่ว่าลูกใหม่ใช้ไปหมดแล้วเนี่ยลูกใหม่ลูกเก่า
อืม
อ้าวก็เล่นให้ครบไปดิสองเซตอ่ะ เล่นไปเลย
ยังไม่จบออกไม่ได้
เล่นให้ครบเลย ไปเลยไปเลยเดี๋ยวค่อยสลับกัน อุ้มมันขาเปรี้ยแล้ว ขาเปรี้ยแล้ว วันนี้เริ่มเล่นกันกี่โมง5:30หรือ5 โมง อ๋อ5:30เหมือนเดิม
จริงก็มาถึง5 โมงนิดๆเลยแหละแต่ว่า
ค่ะ
กว่าจะเปลี่ยนรองเท้าเปลี่ยนชุด อืม ขึ้นมาเกมสองนะ
ใช่ครับ
ขึ้นมาเกมสอง ผมภูมิ มจาโทษโอเลย
สวย
อืมอืม
ดีไหม
อืมก็ดี
อันนี้มันอัดหรือไม่เอออ๋อไม่มันแบตมันหมดมั้ง
มันแบตหมด
รับทราบ
โลแบต
นี่มันกดอัดไว้ปะเนี่ย
อัดอยู่
เอาเหรออ๋อ
น่าจะอัดอยู่นะเวลามันเดิน
ใช่ไหมเออเออใช่ใช่ค่ะ
เวลามันเดิน เมื่อกี้เราพูดอะไรอัดหมดเลย
<laughs> เรานินทาอะไรบ้างหรือเปล่า <laughs> ตายแล้ว ออกสื่อเลยทีเดียว
อืม
วันนี้ฝั่งของดาวก็มาสนามเดียวนะ
อืม
เขาขายสนามสองไปให้คนข้างนอกมาเล่น
อืม
เออมาสนามเดียว มาแต่สนามสาวๆแล้วก็มีพี่ผู้ชายมาคนนึงมาเล่นกับเขาด้วยกันเล่นกับสาวๆ เออ เขาอาจจะติด shutdown หรืออะไรเงี้ยเหมือนเราแหละหรือว่าพอเขาหายกันไปทั้งแก๊งเลยอะ <laughs> น่าจะประมาณนั้น
โอ้ยังไม่หยุดเลยเนี่ย
ฟิตไหม
ยังไม่หยุดเลย
ใช่
โอ้
วันนี้ไลน์ไปถามว่าเปลี่ยนตัวบอกโอ้วันนี้มาตีแบดเข้า คนไม่ค่อยมี ผมไปเที่ยวกาญจนบุรีพี่เอาเหรอ อืมเสียดายจังเลยทำไงดีเนี่ย วันนี้คนน้อยน้อยมีอยู่5 คน6 คนเอง ก็เดี๋ยวผมไปก็ได้ <laughs> จะรีบไป
ตีไม่หยุดเลยนะ
วันนี้บอกว่ามาจากจันทบุรีนะเนี่ยเพื่อจะมาตีสุดยอด
น่าจะ โอ้ย
นะ
หกเจ็ดเกมนั่งแล้วนั่งรับเกม
เออ เออเกมมาสองเซตนี่เพื่อน
ใช่
อืม
เกมไม่นั่งจะนั่งแค่มาพักแค่ไม่ได้หยุด
เออเออคือแต่โอเวลามันเล่นมันเป็นอย่างนั้นจริงคือมันเป็นคนนั่งไม่ได้คือนั่งนานไม่ได้เออมันจะเล่นเรื่อยๆอ่ะก็จะเล่นของเขาเรื่อยๆอืม
ช่วงเย็น ช่วงเย็น โอ้ย
แต่มันก็ไม่เคยออกอาการให้เห็นเลยเท่าไหร่นะว่าแบบ
อืม
หน้าซีดวิงเวียนหรือว่าแบบหมดแรงอะไรเงี้ยไม่นะ
มือนี่ไง
เออมันก็ตีนิ่งๆของมันไปอ่ะเออเรื่อยๆอะไรเงี้ยแบบ
อืม
เออ
อื
อ่า
ม วัน
อะไรนะคะ
วันอังคารผมมีไปตู้
อังคารหน้านะคะอ๋อ
อังคารหน้า
แต่เห็นคุณโทมัสพูดอยู่วันอังคารหน้าเขาจะมากับคุณไม้เขาว่าอย่างนี้เออ ที่ปืนมาไม่ได้ปืนติด นี่ชาติแล้วกลับ นครสวรรค์ไปตั้งแต่วันนี้เพราะเขามีแข่
ผมมีไปแข่ง
งที่นครสวรรค์เนี่ย
แข่งไกลที่ไหนเลย
ก็
บ้านเขาอยู่
แฟนเขาบ้านแฟนเขาอยู่ที่นั่นเออ เขาก็ไปลงแข่งกับแฟนเขานั่นแหละ
แต่ถ้าเมื่อไหร่ไปแข่งเชียงใหม่
นั่นแหละ
อ่า
น่าสงสัย แกก็เล่นคู่แฟน
เออ
อืม
ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่ารอบนี้ไปลงคู่กับแต่หรือเปล่าหรือว่าเพราะส่วนใหญ่แล้วเวลาคือพี่แต่อะเขาเป็นคนนครสวรรค์อยู่แล้วก็มีถึงว่าจริงๆไม่ใช่คนนครสวรรค์นะเขาเป็นคน ทางเหนือด้วยแต่พี่จำจังหวัดชื่อจังหวัดไม่ได้แต่ว่ามาใช้ถิ่นฐานอยู่นครสวรรค์นานแล้วอ่ะเขาเปิดร้านอาหารที่นั่นเนาะ
อ๋อ
แล้วก็เขาก็มี community แบบเหมือนเราอย่างเงี้ยกวนเกินที่นครสวรรค์อ่ะเพราะฉะนั้นก็คือเขาก็จะเล่นกับเพื่อนเขาซะส่วนใหญ่เวลาไปลงแข่งแต่ว่าชาติก็จะลงกับคนนึงซึ่งก็เป็นเพื่อนในก๊วนเขาเวลาชาติกลับไปหาอะไรอย่างเงี้ยเออก็จะไปตี มือมือเอ็นอ่ะชาติก็จะไปลงมือเอ็นตีมือเอ็นส่วน
เอ็นเหรอนั่นนะ
อ่า ลงมือ
เอ็นทุกวันนี้นี่เชื่อใจไม่ได้
ก็ ก็
ไม่ใช่ไม่ถ้างานแข่งจริงๆมันจะเป็นอย่างนั้นจริงมือมัน up มือกันหมดอุ้มมันจะเป็นอย่างนั้น
เขา เขาแล้ว มันบอกว่า ข้างบอกว่าลงไปสมัครแล้วมือหน้าบ้าน
พอบ้าน
มือพ่อบ้านบอกว่ามึงพ่อบ้านกูว่าอยู่หลังครัว
<laughs> ใช่ เออนั่นแหละ
เกินไปนะ
วงการนี้อยู่ยาก
เราน่าจะเป็นคนสวนนะพี่
โอ้ยผมเห็นใน TikTok เขาไปมาสนามเอ็นคือตีแบบ
<laughs> ใช่ใช่
ตีเอาตายอ่ะตีแบบ
อ่า คือนั่นแหละนั่นแหละกำลังจะบอกว่าเวลาในสนามจริงอ่ะก็คือมือเอ็นนี่ก็คือประมาณมือเอสอ่ะประมาณมือเอสที่เราไอ้นี่กันอ่ะ
หน้าบ้านทุกวันนี้ก็เชื่อไม่ได้แล้วนะ
อืม
เอ็นก็มีมือหน้าบ้านก็จริงแต่โหเห็นตีกันโอ้โห
อืมไม่รู้หน้าบ้านมีของออก
เออ
หน้าบ้านน้องหยอดอย่างเงี้ยมั้ง
นะเออ อะไรเออน้ำมันทองหยอดสงสัยจะอย่างนั้นแหละ
ตีโอ้โห
<laughs> อืม
เอ็นนี่เชื่อไม่ได้ถ้าไปลงมือเอ็นนี่
ก็อย่างสองคนนั้นอ่ะ บางทียังไปลงมือบีจีได้เลยเนี่ยเขาให้ คืออย่างที่บอกไงเพราะเอ็นของเขาคือมันจะต้อง หนักและเร็วกว่านี้นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนี่เขาผู้จัดยังยอมให้ลงบีจีได้เลยนะสองคนนั้นอ่ะ
เหมือน วันนั้นผมอ่านข่าวอะไรนะ
เออ
เอเดชาพลน่ะ
อืม
จับคู่ใหม่กับ น้องคนใหม่
อ๋อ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 
เห็นเขาบอกอายุ
น้องผู้ชาย
ไม่ถึง 20เลย
เออ
เขาบอกว่าสาเหตุที่เขาต้องจับกับน้องคนนี้เพราะว่า ถ้าไปแข่งถ้าไปแข่งในทัวร์นาเมนต์สมมติว่าเขาไปแข่ง500เงี้ย
อืม
ในกลุ่ม500เอกคะแนนน้องคนนี้ไม่ถึง เขาต้องมาจับคู่กับเขาก็มาให้เขาเอาคะแนนใช่
อืม เพื่อจะ weight อ๋อ balance กันไปอ๋อดึงกันขึ้นไปแข่งได้อย่างนั้นน่ะเหรออ๋อ
ดึงขึ้นไป แล้วพอ
แล้วน้องเขาเป็นไงมั่งอ่ะ
ได้สัก โอชนะรอบแรก
อ๋อเหรอ
รอบ รอบสองไม่รู้ว่า
เออ
ได้หรือเปล่าแต่รอบแรกชนะขาดเลย
อืม แล้วสกายอ่ะคู่ที่เป็นแบบเล่นกับเขาประจำบ่อยๆอ่ะสกายอ่ะเขายังไงอ่ะไปจับคู่ใหม่เหมือนกันเหรอหรือว่ายังไงไม่รู้ น้องสกายที่ผมเขาจะ
เออไม่รู้เออเออ
ตัวเล็กๆหน่อย เออเออเออ
เออเออใช่ใช่
เปลี่ยนคู่
สลับกันไปสลับกันมาอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ผมว่าเขาใช้เทคนิคเนี้ย
อ่า
คือเหมือนกับตอนนั้นก็อะไรนะ
ลงวันนี้ลงครบนะ
จับ
ฮะ
อย่าว่าแต่เราเลย
ครบแล้วเหรอโอเคขอบคุณมาก
ไอของฝรั่งเศสที่แข่งกับวิวอะโปป๊อกอะแม่งลงทั้งคู่ทั้งเดียว
เครื่องเธอแบตจะหมดแล้วมั้ง